ผู้ชี้แจงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผมขออนุญาตสั้นๆนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรก็ได้นะครับเรื่องแรกนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐนะครับนโยบายดำเนินการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเผื่อท่าน ท่านท่านสวปทุมมีอะไรนะครับก็ติดต่อมาผมมาที่ปปสหรือที่ผบตรก็ได้นะครับและเป็นนโยบายดำเนินการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีพยานหลักฐานนะครับและที่สำคัญเจ้าหน้าที่รัฐที่ผมนำเรียนและทุกระดับถ้าศาลสั่งสิบปีเนี่ยจะถูกลงโทษสามสิบปีนะครับต้องโดนสามเท่านะครับอันนี้ฝากทางฝากประชาสัมพันธ์นะครับท้องถิ่นหรืออะไรที่เกี่ยวข้องครับประเด็นที่หนึ่งนี่เป็นนโยบายชัดเจนนะครับเรื่องที่สองเรื่องเกี่ยวกับยา ยาณวันนี้ถ้ามาถึงการตรวจพิสูจน์ของหน่วยตรวจตรวจพิสูจน์แล้วไม่มีเวียนครับท่านครับเพราะอยู่ในวิธีพรบวิธีพิจารณายาเสพติดมาตรา สิบเอ็ดทับสาม นะครับ คือยาเมื่อชั้นนักวิทยาศาสตร์ตรวจแล้วดำเนินการทำลายแต่การทำลายต้องประมาณยี่สิบกว่าตันนะครับเผาก็ต้องมีต้นทุนในการเผามีระบบควบคุมถือกุญแจสามดอกนะครับแล้วมีคนมีพระราชบัญญัติมีกฎหมายคุ้มครองนะครับมีสามหน่วยงานนะครับไม่มีเวียนนะครับอันนี้ยืนยันอีกทีนะครับว่าปปสตั้งแต่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกธันวาคมหกหกเผาหมดเลยนะครับและทั้งวันนี้เร่งรัดเผาทุกสองเดือนสามเดือนนะครับอันนี้ก็พอดีเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลในรายในรายละเอียดเผามานะครับเมื่อถึงมือนักวิทยาศาสตร์แล้วดำเนินการหมดนะครับเพราะกฎหมายออกเป็นระเบียบอย่างเคร่งครัดเลยเลยนะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่สองครับเรื่องที่สามกัญชานะครับก็ต้องบอกนะครับว่านโยบายนายกแถลงต่อสภากัญชาต้องถูกเป็นตราไว้เป็นกฎหมายอันนี้ก็ว่ากันนะครับว่าตอนนี้อยู่ในชั้นสภาก็ท่านก็พิจารณาแล้วกันนะครับก็มีการขออนุญาตส่วนตัวผมก็ กึ่งๆแล้วกันนะครับผมกึ่งๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยังใช้กฎหมายเก่าแต่ตอนนี้กฎหมายเรื่องกัญชาผ่านสภาเอ้ยผ่านครม.และและเข้าสภาแต่ต้องมีบทบัญญัติกฎหมายอย่างเคร่งครัด นะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตในการใช้นะครับผมก็เห็นด้วยกับท่านในหลายประเด็นในเกี่ยวกับกัญชานะครับแต่ณวันนี้ผมคงพูดได้แค่นี้นะครับแล้วก็คงจะมีอะไรตามมาอีกหลายอย่างในเรื่องกัญชาเมื่อเขาขออนุญาตถูกต้องสิ่งที่จะเอาไปเป็นผิดกฎหมายเนี่ยมันจะมีการชดเชยไหมอะไรไหมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็รอสภาพิจารณากฎหมายนี้นะครับขอขอบต้องขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับขอบ